นะโมนมัสการเมงข้าอาถาจงมีตัสสะภะคะวะโต แห่งพระผู้พระเจ้านั้นอรหะโตอันออกจากซึ่งกรรมปรุงแห่งสังสารจักรสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ในธรรมด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่ไม่ได้วิปริต นะโมนมัสการเมแห่งข้าอาถาจงมีตัสสะภะคะวะโต แห่งพระผู้พระเจ้านั้นอรหะโตอันออกจากซึ่งกรรมปรุงแห่งสังสารจักรสัมมาสัมพุทธัสสะอันตรัสรู้ในธรรมด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่ไม่ได้วิปริต นะโมนมัสการเมงข้าถาจงมีตัสสะภะคะวะโตแห่งพระผู้พระเจ้านั้น อรหะโตอันออกเสียซึ่งกรรมโกงแห่งสังสารจักรสัมมาสัมพุทธัสสะอันตรัสรู้ที่จะทำด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่ไม่ได้วิปริตตั้งใจทำสมาธิแผ่เมตตาไปฟังพระธรรมคำสั่งสอนของสมมาด้วยคิริมานนท์ถ้าใครสวดได้แล้วก็พิจารณาไปดู ไม่มีอะไรเลยในกายดูกายในกายก็จะเห็นกายในกายทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมหาภูตรูปมีดินน้ำลมไฟประชุมกันอยู่ กายมีความชราเสื่อมใช้ไม่ได้ มันจะต้องแตกกระจายไปตามธาตุเดิมของมันแต่ธรรมนั้น เห็นแจ้งชัดหมดทุกสิ่งทุกอย่างพระอานนท์มาสอนยาย ทีนี้มนนท์ก็ทำอานาปานสติ ไหลเข้ายาวไหลออกสั้นไหลออกยาวดูเรื่อยเลยเลยก็เรียกว่าทำอัตนะเดียวถึงพระอรหันต์เลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะมองเห็นได้ ทั้งตาในตานอกมองเห็นได้หมด ไม่มีอะไรเลยที่จะไปอยู่เกินจากภาชนะดินไปได้ อัฏฐะ ให้เจออัฏฐะให้ได้ อัฏฐะจงมีเมงค่าอัฏฐะจงมี เจออัฏฐะก็เจอพยัญชนะมาเจอพยัญชนะก็เจอสมมุติมาเจอสมมุติก็หลุดพ้นเป็นเป็นวิมุตติ ถ้าไม่รู้อย่างนี้ก็ไม่รู้อะไรอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราไปหลง ไปหลงสมมุตินะอืม ก็เลยไม่เจออะไรอะไรไอ้นู่นไอ้นี่ชื่อนั้นชื่อนี้แต่ไม่มีเราเออความจริงไม่มีแล้วชื่อนั้นชื่อนี้เป็นอัฏฐะโดยปริยาย ไม่มีของใครไม่ว่าอะไรทั้งหมดของในโลกนี้ ถ้าเจอตัวนี้ ก็จะเห็นกายในกายเห็นภายใน เห็นกายในกายก็จะนี่ก็เจอแล้วทำถ้าไม่เห็นกายในกายก็ไม่มีเจอแต่ไม่งั้นก็ไม่งั้นก็ต้องจับเวทนาก่อน เวทนามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ก็จะทุกข์นั่งนานนอนนานเดินนานมันก็เกิดเวทนา กินน้อยนั่งน้อยอะไรก็แล้วแต่เวทนาทั้งนั้นมารู้จักตัวนี้ก็มันจองจำอยู่ทุกอริยาบถรู้จักนี้ก็หมดการยึดถือ ให้เห็นกายในกายได้ถ้าทำอะไรไม่เห็นกายในกายก็ไม่เห็นการเกิดดับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเกิดกระดับตรงนั้นนะ ตั้งอยู่ในท่ามกลางสลายไปในสุดทั้งสิ้นทั้งที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครอง ไม่อย่างนี้ก็จบอ่ะไม่มีอะไร จะเดินไปไหนก็เหยียบบนอัฐะ จะเดินไปทางไหนก็เหยียบบนอัฐะ ตัวเก่าทั้งนั้นสรรพสัตว์ทั้งหลายตายอยู่ในโลกนี้ ล้านล้านปีตรงไหนก็ต้องมีสัตว์ตายเออเหยียบไปก็มีสัตว์ตายนั่น เอาให้นั่น โพล่งขึ้นมาเองก็ตอนนี้ก็เจอ การที่จะนั่งสมาธิจะให้ธรรมเกิดนั้นก็ยาก ต้องวิจารณ์ไปแต่เมื่อมีญาณเกิดขึ้นแล้วจะนั่งยังไงก็ได้เออ จะอยู่ยังไงก็ได้ จะแตะไว้ก็ได้ จะเลื่อนก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่ได้พบญาณปัญญาก็ไม่มี เจอมรรคญาณปัญญาก็มีปัญญาตัวนี้ปัญญาเพื่อปล่อยเพื่อวางเพื่อหลุดจากพ้นจากวัฏฏะ จากโลก ส่งคืนหมดอุปธิส่งคืนหมดส่งคืนธรรมชาติเดิมที่เราอาศัยอยู่นับชาติไม่ถ้วนเป็นอเนกชาติเมื่อมารู้ตรงนี้แล้วก็ส่งคืนใช่ไหมมาส่งคืนแล้วก็จะไม่ต้องมาอีกมีมหาภูตรูปมีดินน้ำลมไฟอากาศธาตุเท่านั้นเองอย่างอื่นไม่มีเออ มีหรอกเออราคะโทสะโมหะความหลงเท่านั้นอวิชชาเปิดอวิชชาออกก็ไม่มีอะไรเออเป็นอนัตตาทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างจะจะไปตรงไหนจะทำอะไรก็ เป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกข์สุดท้ายเป็นอนัตตาหมดวันนี้ไม่เป็นพรุ่งนี้ก็เป็นมะรืนนี้ก็เป็นเป็นหมดทั้งนั้นก็เรียกว่าการเกิดต้องดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับ มาไม่รู้งี้ไม่เจออะไร แปลยังไงก็ไม่มีเนื้อทั้งนั้น เอาให้จน ชอบอะไรดูที่มาจากไหน ดูอดีต แล้วก็ดูปัจจุบัน ดูอนาคต ถ้าเราจะทำทำ อดีตไม่ต้องนึกไม่ต้องคิดอนาคตจะมาไม่ถึง ปัจจุบันต้องให้รู้ทุกขณะ ถ้ามีธรรมเกิดขึ้นแล้วก็ ก็จะติดต่อกันเป็นลูกโซ่